อรุณสวัสดิ์ครับ ของน้องหมออุตสา
ครับผม
เรียบร้อย
ที่อันนี้ผมแจ้งพี่สาไปแล้วนะอาทิตย์ เอาที่มีไปก่อนนะครับ
ครับ
วันนี้พี่อุตสาไป
ไปสุราษฎร์ครับไปสุราษฎร์กลับมากลับมาวันที่วันที่ห้าเนาะ
สุราษฎร์แล้ว ครับผม
ประมาณนั้น
เดี๋ยวดู เห็ดจีก่อนนะครับ ตัวสามสิบ อาร์ จี แปดนะครับ ตรงนี้เก้า จี แอล เก้า
โอเค
จี อาร์ เก้า อาร์ จี แปด
เอาสีน้ำเงินนี่ก็ได้
อืม อันนี้ก็ได้ แปดนะครับ
สองสี่หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ส่วนนี้เก้านะครับ
เก้า
ส่วนเก้าสิบ อาร์ จี ห้า จี แอล หก จี แอล นะครับหก
หก
อาร์ จี ห้า
ห้า
ครับ จัมโบ้จะเหลือหนึ่งกับสี่นะครับ อาร์ จี เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่ง
จี แอล สี่ สาหร่ายเล็กสิบ ถุงละห้านะครับ
โอเค
สิบ หัวลิงห้า
ไลออนหัวลิงห้า
ครับผมสาหร่ายใหญ่สอง
สาหร่าย สอง
เป็นน้ำ
อืม
น้ำกระเจี๊ยบสองขวดนะครับ น้ำลูกยอสี่ขวด
อืม
ครับที่เหลือเป็นน้ำลูกยอนะครับแล้วก็ในถุงย่อยนี้ เป็นยาอมชิมิ้น หนึ่งนะครับ
หนึ่งเก้า
ลิปสติกโกโก้เรดหนึ่ง แชปปี้เบบี้ออยสองนะครับ
โกโก้เลสหนึ่ง
อืม
ครับผมเบบี้ออยสอง
นี่ย่อยสอง
แล้วก็ส่วนกาแฟทีมวันสี่สิบนะครับถุงละสิบ
ถุงละสิบ
เดี๋ยวให้น้องนับดูให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
อืม
ถุงละสิบ
นี่ก็ได้
อืม สี่ถุง
หนึ่งสอง
อันนี้เรียบร้อย
ครับ
รับแล้ว
เจ็ด
ครับ
ครับผมนี่ก็เหมือนกันนะครับ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับกาแฟดำสิบนะครับ
สามสี่ห้า
กาแฟดำสิบ
กติกาทีสิบครับ
อันนี้ก็
หนึ่งสองสาม
สิบ ปาติก้าสิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบนะครับ
ครับ
ครับ
พี่เชิญรับได้ อันนี้ผมแจ้งพี่อุตสาหไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันยังค้างอยู่
จ้า
อ่ามีของกินศูนย์ห้า สองสามห้าค่ะเก้าห้าเก้าห้า เอาอันนี้เอาสบู่หนึ่งก้อน ค่ะค่ะแล้วก็เป็นผัดไทย อืม